อืม
แกงปลาย่างเด้อพี่น้องมื้อนี้นะ ยายละออ ถ้าแกงปลาย่าง ใส่ไข่มดแดง เนี่ย
อันไข่มดแดงนะพวกจะกินก็กินแล้วเด้อ
ปลาข้อปลาข้อย่างพี่น้อง
แต่ไม่เป็น
เอ้ย เอ้ยเพิ่นแกง
อยู่แต่ไข่มดแดงเลย
เอ้ยเพิ่นสิแกง ไข่มดแดงและยามนี้เนาะเขาก็กินไข่มดแดง
กินไข่ ไม่เป็นมัน
เนี่ยมีกินไข่มดผัดกินแม่เป้ง แกงปลาย่างใส่ไข่มดแดง
ซื้อมะเงาะมาจากอัน
เงาะนั่นเลยคือมียามนี้เงาะเขาแช่ตู้
มะเงาะ
ฟดบบบบบบแล้ว
แล้วเฮ้ยชั่วโมงก็มีอยู่สามเพิ่นสี่เพิ่นนี่บ่
เอ้าก็อยู่ซ้ำนี้แหละเนาะ
ห้าสิบห้าหลังคาคุณเด้อ
ถ้าที่มาหลักการก็อยู่สองสามเพิ่นมันสิ
เครื่องปรุงก็ใส่ปลาร้า
ใส่
ขาดมีได้ได้พี่น้องของคู่ครัวได้ ปลาร้า ของคู่ครัว เปิดออกมาก็หอมตุยๆเลย
แล้วก็เกลือ
อันนี้ก็ใส่เกียร์อีก ว่ามายืนกับมีเสียเที่ยวตัวนี้ได้คลิปหนึ่งปุ่นได้ ใส่เกียร์ โอ้ยกินปลาแดก
กินข้าวเหนียวคู่เขาก็กินผักขา
กินเป็นบ่พี่น้องจ้าแกงปลา ปลาย่างใส่ไข่มดแดง
แต่ว่า ต้องต้มเขาอัน ปลาพุกสักก่อน
ตอนนี้เราก็เอาปลาลงไปปลานี่เนื้อมันสีแห้งเนาะจ้ะแล้วก็เราก็เอาลงไป ต้ม ต้มให้มัน
ผู้เฮ็ดเองก็สิออกมา
พุ
ใส่ใส่อันที่แล้วก็อัน
อันนี้คือน้ำล้างโคกเนี่ยมันจะแซ่บอยู่ตรงนี้แหละนี่น้ำล้างโคกบึ้ม
สลับ อ่ะ
นั่นเห็นปะ
เอ๊ะเดี๋ยวกินน่ะ
น้ำล้างโคก
อัน แกงป่า
ขันตามแก้วนี่ก็ไม่ได้ล้างโคกเสือเนี่ยมันมีแซ่บมันแซ่บน้ำ
แกงแกงปลาย่าง
น้ำล้างโคก อันนี้ก็จะมีผักผักหวานนิดหน่อยเนาะ ผักหวานนิดหน่อย ผักหวานนี่เนี่ยพี่น้อง ผักหวานแล้วกับผักผักเน่าเนาะ ผักเน่านี่ผู้ไทยเอิ้นผักเน่าเนาะแต่ว่าเป็น คันทางไทยคนไทยก็สิว่าชะอมเนาะ นี่ผักเน่า
นี่เราของโปรด ประโยชน์เยอะ
แกงนะไม่ได้กินปลาได้กินแกงผักพี่น้องกินผักแกงผัก โอ้ยแกงยำเลยแซ่บยำนั้นนะแกงผักขาสุดปลาย่าง กี่แม่เท่าเนาะเอาแล้วก็มาล้างแม่คำพา เราแกง กบกบกับย่างแล้วเราก็เอามาโค่เสือนี่แหละนี่
เอากัน กันไก่ก็เอามาแล้วก็ซักเอาไปจิ้มดูว่าเอามาตัดในโค
ขนาดใช้ผู้เดียวได้นี่
ย่างในโคสวย
กระแดนสิคือไพ่หลายมือหลายคนนี่พี่น้อง เห็นไหมนะ อันนี้คือปลาย่าง ปลาช้อนย่าง <laughs> ปลาช่อนย่าง
ไม่ใช่ก็ไปหาหมอด้วยค่ะเด้อ ต้มอีกสักนิดให้ปลาผุกๆก่อน
น่านไข่มดมันลอยขึ้นมาอ่องหลองแล้ว ให้เจ้าลอยอ่องลอง เติมน้ำใหม่ได้ป่ะนี่ คำพาว่ามีแซบกับไปหาหมอว่าซั่นค่อยก็คือกินแซบอยู่เขาก็คือได้ไปหาหมอเมื่อวานนี้ก็ได้
ซื้อสองกรัมก็
นี่ก็รอผักโอ้ก็พอแล้วเนาะที่ไปเสิร์ชหลายกว่าหันก็ โพดแล้วล่ะ
มีปวดด้วยพอดี
แต่ว่ากินผักเหรอวะแกงผัก
ปวดแล้วก็อาปลางับเอาอยู่ตั้งเลย
เออ
ต้มโดนๆปลาเนื้อปลามันก็เปื่อย
แกงปลาขอ
เปื่อยกัน
ใส่ผักได้
รู้สึกว่าจะมีความอร่อยมากแล้ว
เสื้อผักนี่ก็แซ่บ
เอาน้ำไปแดงลงอีกอ่ะ
นี่เสื้อน้ำปลาแดกอีกละพี่น้องเอ้ย
มีให้กินปลาแดง
เอ็ดตัวจี
แกงปลาย่าง
ปลาย่างอะไรเหรอ
ปลาข้อปลาข้
ปลาขอยาง
อย่าง
โอ้ย
เสือไข่มดแดง เสือผักหวาน เสือเสือผักเน่า
ดูน้ำก่อน อ่ะพอดี
ไข่มดแดงลอยอ่องลองขึ้นมานะอ้าวทีนี้ก็ได้เวลาใส่ผักแล้ว ใส่ผักลงไป
หอมบ่กินหอมนะย่างออกมาพูดเลยเยอะ
อืม
ย่างทะลุหน้ากล้องเลย
ถ้าทะลุกินได้มันก็จะดีแล้วเนาะ เนี่ยเด้สีสันน่ากินได้ได้บานี้พี่น้องจ้า
ดูไข่มดแดงสิ
ไข่มดแดงลอยอ่องลอง เด้อมากินน้ำกันเด้อพี่น้อง ปีนี้เราสิกินก้อยไข่มดแดงให้เบิ่ง
มูเกะมูเกะกับเผือเล่า
ฮะ สิตำมะแตงกับสิตำมะแตง สิตำมะแตงซื้อมะแตงมานี่สิไปตำเมื่อตำอยู่นี่
เสิร์ชซีอิ๊วขาวแล้วเสิร์ช
โอ้เขาก็มีปลาแดกคือกันเขาก็เสิร์ฟปลาแดกนั่นล่ะ กินปลาแดกอยู่
อีกสักอีกสักครู่
กินได้อยู่คันสิกินนะกินได้ทุกอย่างนั่นแหละแต่ว่ามีกินซื่อๆ กินกุ้งกินปลาแต่ว่ามีกินตัวใหญ่มันซื่อๆตัวสัตว์ใหญ่
เอาเจ้าโคกินช้างได้ทุกคน
กินได้ขันเขาห้าลงหั่นน่ะมีเนื้อมันนะ ตักเบิ่งเนาะมันนี่สิเบิ่งมันนี่ เสร็จแล้วนะคะจะตักเสิร์ฟแล้วนะ กินได้อยู่คันสิกินนะ เว้นแต่ว่าเรามีกินซื่อๆเราถือเอาซื่อๆ
แล้วแต่อารมณ์หมดสิ
เนี่ย
จะไปมองข้ามกันก็กิน
เออ เพราะว่าเราไม่ได้ว่าเราสีอันนั้นน่ะนะ
เอามีแร่เคร่งครัดหมดสิ
ไม่ได้เข่งปานนั้นกินได้อยู่ แต่ว่ามีห้ามีเผือเท่านั้นล่ะ
กินไม่ได้ก่อน กูจะกิน
กินได้สู้แนวนั่นแหละคันสิกินนะ คลิปนี้กะแกงปลาย่างใส่ชะอมเด้อพี่น้อง
พริกไทยยั่วๆ
แกงใส่ชะอมใส่มดแดงเด้อ
ผักหวานนิดหน่อย
รวมมิตรผักหวานด้วย
อืม
มากินน้ำกันท่านี้พี่น้อง
เป็นอันเป็นอันกินแล้วเนี่ย
คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เผื่อได้ทำคลิปหน้าเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจ้าสวัสดี